ลมยา แต่เป็นแก๊งโคราช เขาก็ไปเจอไอ้นี่นะ ไอ้ตู้เบลอนะมีพระองค์พระแบบไม่มีราคาด้วยที่เหลือเป็น
แล้วแล้วมันมียาลมยา
ผมพลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
กับผมพันตำรวจเอกกัมปนาท ณวิชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพแก้วครับ
อันนี้ซื้อใหม่ดาวแปดแสน ไอ้นกไม่มาพี่นกติดประชุมครับ
มาไอ้แม่น่ะแม่น่ะ
แม่เดี๋ยวนี่เสนอนี่
สถานีตำรวจภูธรโพแก้วปฏิบัติหน้าที่เวลาแปดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาประจำวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ต้องหาในความควบคุมสิบเอ็ดนายเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในการปกติครับ
ไม่คิดหรอ ไม่ใช่แล้วพี่คิดว่าพลาด ไม่ไม่หมายถึงว่าที่พี่ทำพี่คิดว่าพี่พลาดอะไรบ้าง
ครับไปเลยมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้นายเขาก่อนรอรอให้นายเดินก่อน รอให้นายก่อน
ยุทธคุยให้พี่ยุทธ
ต้องแบ่ง
มันบัง
ให้เขาขยับเก้าอี้หน่อยได้ไหม ทรัพย์ได้คืนเกือบครบไหมครับ
ไม่ค่ะ
หายไปเยอะไหม
ได้แค่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองมั้งคะ
เอาเหรอทั้งหมดทั้งหมดทั้งทั้งเงินสดทั้ง ทั้งทรัพย์สินเป็นเครื่องเครื่องประดับอื่นๆรวมๆแล้วทั้งหมดกี่ล้านนะที่ได้ไป
โอ้ถ้าตีเป็นมูลค่าก็คือจริงๆเราซื้อมานานแล้วถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยมันก็เยอะกว่าที่บอกไปแต่ว่าถ้าเป็นเงินสดอะค่ะก็
อืมอืมอืม ครับ
แค่เอาประมาณสองล้านกว่าบาทอะนะคะที่เป็นเงินสด
ครับ ที่รวมเราประเมินได้ประมาณ
อืมหนูว่ามากกว่าห้าล้านอะเพราะว่ามี
กว่าห้าล้านเนาะ
มีแหวนวงหนึ่งที่ยังไม่ได้ที่เราแบบที่คือที่เรารู้ว่ามันอะมูลค่าเยอะอะก็
อืม ครับ อืม
แหวนวงนั้นก็ล้านกว่าบาทอะค่ะ
หมู่บ้านนี้อยู่มานานแล้วเหรอครับ
ก็อยู่ป๊าป๊าอยู่มาตั้งแต่ซื้อแรกๆหลายหลายสิบปีแล้ว
หลายปีหลายสิบปีแต่ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องโจรกรรม
ไม่ค่ะไม่
อืมแล้วเกิดเหตุอย่างเงี้ยจากที่ฟังจากผู้ต้องหาเขาให้คำรับสารภาพเนี่ย เหมือนประมาณว่าทางรปภค่อนข้างจะละหลวม
ละหลวมใช่ค่ะ
เราเราจะไป เอ่อไล่บี้ฟ้องกับความละหลวมที่เขากระทำเกิดขึ้นไหมกับบริษัท
อืมอันนั้นก็ต้อง แล้วแต่ป๊าป๊ากับอีอะค่ะที่เป็นเจ้าของทรัพย์ตรงนี้ว่าเขาจะเอ่อทำยังไงต่อไปแต่ว่า
อืมอืม อืม
แต่ในความคิดของหนูนะคะว่าเขาจะต้องออกมารับผิดชอบในส่วนที่เขาทำด้วยอะค่ะว่าเขาแบบไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ให้มันแบบ
เพราะว่า
โอเคเพราะว่าค่าส่วนกลางค่าอะไรเราก็จ่าย
อืมอืมเพราะเหมือนกับว่าเราเป็นผู้บริโภคเราซื้อบริการแล้วควรคุณควรจะต้องดูแล
ใช่ค่ะแต่
เหมือนกับเหมือนเหมือนกับบริษัทประกันภัยรถยนต์อย่างเงี้ยในเมื่อประสบอุบัติเหตุคุณก็ต้องชดใช้ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
อืมโอเคครับขอบคุณ
ใช่เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เอ่อเฮียเขาเคยอยู่ที่บ้านอะนะคะก็มีการตรวจตาหนาแน่นอยู่แต่ช่วงหลังๆนี่รู้สึกละหลวม
อืม เราเป็นรปภของหมู่บ้านเองหรือเป็นของบริษัทที่ support เข้ามา
อันนี้ทางเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อืมโอเคครับผม
ค่ะ
พ่อเป็นไงดีขึ้นอย่างคุณพ่อคุณแม่
นะ
ป๊าป๊าดีขึ้นแล้วค่ะ
แล้วคุณแม่คุณแม่ตอนนี้เป็นไงอยู่โรงพยาบาลเหรอลูก
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ อ่า นะก่อนนะเดี๋ยวนะดีใจนะเนี่ยได้ของคืนนะ
ขอบคุณค่ะ
มาลูกอ่ะมาพอดีลูกพอดีพอดี เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสามพราน เขตตำบล ทุ่งล้มโพแก้วที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพร้อมรองผู้บัญชาการทั้งสองท่านและผู้การนครปฐมผู้การศูนย์สืบสวนและก็ผู้กับโพแก้วพร้อมทีมงาน ได้มาแถลงผลการปฏิบัติงานของบก.สืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและสภ.โพแก้ว ได้บูรณาการขับเคลื่อนในการติดตามจับกุมคนร้าย คดีนี้ตั้งแต่เกิดเหตุได้รับแจ้งเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางผู้การนครปฐมได้รายงานให้ผมทราบว่ามีเหตุลักทรัพย์ตู้เซฟซึ่งเป็นนโยบายเน้นหนักของท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านผบตร ผมได้สั่งการทางผู้รองผู้การทั้งสองท่าน ได้เข้ามาควบคุมติดตามคดีนี้อย่างต่อเนื่องร่วมกับผู้การจังหวัดนครปฐมและผู้การบกสืบสวนและผู้มาปิดคดีได้ได้เร็ว ซึ่งคดีนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ย ใช้ระยะเวลาในการก่อเหตุในพื้นที่โพแก้ว และจากการตรวจสอบแผนพฤติกรรมคนร้ายยังก่อเหตุมาหลายพื้นที่ทั้งเขตตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคเจ็ดและตำรวจนครบาล การก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยมีพฤติการที่ ซ้ำซาก ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายก่อเหตุมาหลายครั้ง คนคนนี้ผู้ต้องหารายนี้เคยติดคุกในเรื่องนี้มาในพื้นที่ภาคหนึ่ง ออกคุกมาก็มาก่อเหตุอีกเมื่อสักครู่ผมได้ถามปากคำว่าเขาก็ได้ก่อเหตุ เพียงรายเดียวอันนี้เป็นคำให้การแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เราก็มีการขยายผลทั้งหมดว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุหรือไม่ที่ท่านเห็นรถทั้งสองคันด้านขวามือนี่คือรถที่ก่อเหตุ และนี่ก็คือทรัพย์สินบางส่วนที่ฝ่ายสืบสวนติดตามตรวจเมาได้ที่ก่อเหตุคือแสลง ในการงัดตู้เซฟ แล้วก็มีทะเบียนรถยนต์ซึ่งมีหลายคันมาก อำพรางเจ้ารปภหมู่บ้านและอำพรางเจ้าที่ตำรวจนะครับในการติดตามจับกุม รวมทั้งมีอุปกรณ์รองเท้าเสื้อผ้าถุงมือ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือโจรอาชีพนะครับนิสัยถาวรมีการเตรียมพร้อมนะครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่งซึ่งอยู่หมู่บ้านจัดสรรก็ดีหรืออยู่หมู่บ้านของตัวเองก็ดี ถ้าท่านไม่อยู่เนี่ยท่านจะต้องแจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับหรือว่าฝากบ้านไว้กับตำรวจหรือมีโครงการเพื่อนบ้านเตือนภัยซึ่งผมสั่งการไว้แล้วว่าทุกหมู่บ้านเนี่ยจะต้องถ้าท่านไปต่างจังหวัดท่านก็แจ้งไว้ว่าขณะนี้ท่านไม่อยู่หรือท่านจะไปแจ้งยังสถานีตำรวจเรายินดีฮะที่จะดูแล ในดูแลทรัพย์สินของท่านเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นอุทาหรณ์นะครับในเรื่องหนึ่งที่ว่า คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุระยะเวลาเนี่ยบางครั้งนานแต่บางครั้งแป๊บเดียวแต่เขา มีมียุทธวิธีในการก่อเหตุปรับไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีฮะที่เราสามารถได้งัดเซฟตัวนี้นะที่ที่งัดจากบ้านคุณแม่ใช่ไหมลูกในเซฟเนี่ยฮะเขาใช้เวลา ในการรื้อในการงัดเซฟทรัพย์สินตรงนี้ประมาณหลังนี้ประมาณเกือบห้าล้านบาท นะครับ ทรัพย์สินใครใครก็เสียดายฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในในเรื่องนี้นะท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ นะครับ ได้สั่งการให้ทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยเร่งรัดติดตามจับกุมผู้ต้องหารายนี้ให้จงได้ เราได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัดนครปฐมขออนุมัติศาลออกหมายจับ เมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เราก็สามารถติดตามจับกุมตัวได้แล้วก็มีการขยายผลอย่างต่อเนื่อง นะครับอันนี้เป็นการขับในการเร่งในการไล่ล่าของทีมสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดในทุกคดีนะครับอันนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ บ้านต่างๆหรือในหมู่บ้านของท่านเอง ถ้าหากท่านไม่อยู่เนี่ยช่วยกรุณาแจ้งยังสายตรวจเขตสายตรวจตำบลหรือว่ายังสถานีตำรวจแห่งนั้นเราจะมีการยกระดับในการป้องกันในท่านเพื่อท่านจะได้มีความมั่นใจและเชื่อมั่นว่าบ้านของท่านนั้นมีความปลอดภัย รวมทั้งรปภหมู่บ้านนะฮะเราได้มีการเรียกประชุมนะครับเพื่อ เพื่อที่จะขอความร่วมมือในทุกมิติในการป้องกันเหตุอันนี้กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ไปจับคนร้ายได้นอกพื้นที่แสดงว่าคนร้ายนี่ไม่ใช่คนในพื้นที่นี้เนาะหรือว่ายังไง
ครับก็ก่อเหตุอยู่ในหลายพื้นที่ฮะเราสามารถจับได้พื้นที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ก็จากการสืบสวนในเชิงลึกทางฝ่ายสืบสวนเราเนี่ยก็มีการประสานงานทั้งตำรวจนครบาลตำรวจภาคหนึ่งเนื่องจากเขาก่อเหตุหลายครั้ง แล้วก็ คนร้ายคนนี้สาวอำพรางได้ดีมากคือมีการเปลี่ยนรถตลอดเวลารถก่อเหตุก็อีกคันหนึ่งเมื่อวานหลบหนีก็อีกคันหนึ่ง ซึ่งตรงนี้นี่เขาเขาเขาเคยผมถามว่าเขาเคยเรียนรู้งี้ไหมเขาบอกเขาเคย ถูกจำคุกมาแล้วอันนี้ก็คือว่าใช้ความรู้ในทางที่ผิดก็เสียอนาคตตรงนี้ ที่เขาจะเข้าไปดูก่อนว่าบ้านที่ไม่มีคนอยู่เขาจะทราบเช่นเปิดไฟตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือกลางค่ำคืนไม่เปิดไฟหรือไปตู้ไปรษณีย์ไม่มีงานเก็บเลย กิ่งไม้หล่นเต็มบ้านอะไรก็ก็สังเกตดูพวกนี้ก็แล้วพี่น้องประชาชนหรือการใส่กุญแจไว้ด้านนอกลักษณะนี้ต้องประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนทราบว่าต้องต้องระมัดระวังว่า โจรกำลังจะขึ้นบ้านท่านท่านต้องคิดอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วท่านต้องระมัดระวังทรัพย์สินของท่านโดยด้วยในการที่จะดูแลทรัพย์สินของท่านอย่างน้อยก็ต้องมีคนถ้าท่านถ้าท่านมีสุนัขเลี้ยงที่ดุเขาอาจจะไม่ทำอย่างเงี้ยเขาก็บอกอย่างนี้ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนครับในในเรื่องนี้ครับ ผมมอบให้รองผู้จัดการทั้งสองท่านแล้วก็ทางผู้การดูสื่อและผู้การนครปฐมวันนี้จะขยายผลต่อต่ออีกครับ
แล้วก็มีพื้นที่ไหนบ้างครับที่ก่อเหตุ
ในเบื้องต้นที่เขารับสารภาพนะครับ ก็ในพื้นที่ราชบุรีของภาคเจ็ดเราแล้วก็สมุทรสาครแล้วก็ภาคหนึ่งแล้วก็ในนครบาล ครับทั้งสามพื้นที่นี้นะฮะขณะนี้ที่เราตรวจสอบเจอนะครับ ผมได้สั่งการไปยังพื้นที่ที่เกี่ยวข้องในภาคเจ็ดแล้วว่าให้รีบรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลเพื่อขออายัดตัวผู้ต้องหาทั้งหมด หากผู้เสียหาย ท่านเห็น ที่ภาพและแถลงข่าวนี้หรือนี้หรือมี บ้านท่านถูก ขึ้นอย่างนี้ท่านมาดูตัวได้ที่โพแก้วมาพบผู้กับโพแก้วได้ฮะอาจจะมีทรัพย์สินของท่านบางส่วนอยู่ในนี้นี่บางส่วนที่เราตรวจยึดมาได้บางส่วนก็ไปขายแล้วขณะนี้ผมก็ได้ให้สอบสวนว่าผู้ที่รับซื้อไว้เนี่ย มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรเราจะดำเนินคดีทั้งหมดนะเราจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด นี่นะครับ หนูหนูนี่ลูกหนูนี่พระพระบ้านหนูป่ะลูก ไหนลูกพี่ชายหรือน้องชายมาด้วยป่ะหรือหรือนี่เป็นลูกสาวใช่ไหมลูก
เป็นลูกสะใภ้
อ่าอันนี้สุดท้าย
อันนี้คือภาพที่บ้าน
อ่าอ่าหนูหนูหนูบอกอธิบายก็ได้ครับ อ่าหนูลูกนี่นะนี่นี่เป็นผู้เสียหายนะครับอ่าหนูนี่บ้านบ้านหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นเอ่อชั้นบนนะคะที่เอาไว้ตู้เซฟแล้วก็เป็นห้องนอนของป๊าป๊ากับอีก็คือนางสาววิภาวันนะคะ
ล็อกล็อกห้องอยู่ไหนถูกงัด
ล็อกค่ะจริงๆเราล็อกล็อกหมดเลยทั้งบ้านแล้วก็ตัวบ้านภายนอกเนี่ยจะมีเอ่อเหล็กด้วย
ถูกละ พอขึ้นไปเห็นอย่างนี้กระจุยจางอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ เข้าไปทีแรกก็แบบโอ้จะเป็นลม <laughs> เพราะว่าแบบค่อนข้างที่จะแบบโอ้ดูแล้วว่าโอ้ไม่น่าเหลืออะไรแล้วเพราะว่างานเขาออกอย่างเยอะอะค่ะ
แต่แต่แต่ อาม่าก็ใส่ทรัพย์สินไว้นี่เยอะพอสมควร
ใช่ค่ะมีเงินสดเอ่อแล้วก็ทองรูปพรรณทองแท่งนะคะแล้วก็แหวนเพชรชุดเครื่องเพชร แล้วก็มีพวกเอ่อพระเครื่องพระเครื่องค่ะ
นี่บางส่วนบาง บางส่วนหนูจำได้ใช่ไหมลูก
ค่ะแต่ว่าหนูว่าน่าจะประมาณแค่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะเพราะว่า
อ่า เดี๋ยวจะให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยตามต่อ
ได้ค่ะเพราะว่าเงินสดก็
ดีใจดีใจไหมต้องคุยกันหนังสือ
ดีใจค่ะต้องขอบคุณเอ่อผู้ผู้ที่ดำเนินการให้ค่ะทั้งทุกภาคส่วนเลยขอบคุณท่านด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่ตรวจยึดมาได้ก็สามารถจำสิ่งของได้อันนี้ฝ่ายสืบสวนก็ เราจะตรวจสอบว่าเป็นในคดีของกลางนะครับทีนี้เจ้าของทรัพย์สินก็จะมีหลักฐานการมาขอรับคืนแล้วก็ยังมีบางส่วนทราบว่าขายที่ร้านทองแล้วก็บุคคลที่รับซื้อของเพชรไปเดี๋ยวพี่ให้เขาติดตามมาทั้งหมด
ค่ะ เสียดายแหวนวงหนึ่งมันมันเสียดายค่ะ
อ่าเดี๋ยวสืบเดี๋ยวสืบผู้กลับดูด้วยนะว่าน้องเสียได้ตรงไหนขอดูถ้ามันมีตัวอย่างมีอะไรนะครับเดี๋ยวจะติดตามให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตามให้คืน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับท่านดูว่าการก่อเหตุของเขาเนี่ย ตู้เซฟเนี่ยหนักกี่กิโลครับ
ร้อยกว่าค่ะประมาณร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบกิโลนะครับ
ใช้ใช้ประมาณสี่ถึงห้าคนยกขึ้นบ้านนะคะ
รถเทียบ รถเทียบ ยกได้อันเอานี่เลยดูรถนี่ไงดูจริง แล้วก็จะเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งนี่คือไปซื้อมาใหม่ พอหลังจากได้เงินจากบ้านหนูแล้วเนี่ยก็ไปซื้อคันนี้เลยนะครับแล้วก็ไปตะเวนก่อเหตุอีก
ค่ะ
นี่คืออย่างนี้นะครับก็คือทำผิดซ้ำซากในเกณฑ์กฎหมายนะฮะ เพราะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะขยายผลทั้งหมดแล้วประสานกับทางนครบาลและก็ภูธรภาคหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะฮะน้องๆขอบคุณมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอบของให้จังหวัดผู้การจังหวัดรับของ
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนกันให้ผู้การจังหวัดอ่า
ได้ค่ะได้
โอเคครับค้างไว้นะครับค้างไว้นะ
ครับ
อ่า
ขออนุญาตครับ
ครับ นิ่งไว้นะครับ
กล่าวกล่าวอะไรสักนิดครับ กล่าวอะไรสักนิดหนึ่ง
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่จับคนร้ายได้ก็อยากให้ลงโทษให้หนักที่สุดไม่อยากให้ทำกับคนอื่นอีกนะคะ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะที่จริงก็เป็นตั้งใจต้องเร่งรัดคดีนะนะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
มามา เดี๋ยวทีมสืบสวนมาเดี๋ยวมอบไอ้ไอ้
ค้างไว้ครับผมสวยครับ
บอกว่าไม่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 ได้ถ่ายภาพไว้จริงๆแล้วพวกเนี้ยก็คือไม่ค่อย
ไม่ไปลาไปงานไปเงินอะไรนี่มีไหมจะได้
เออไม่ค่อยไม่ค่อยมีรูปถ่ายเท่าไหร่แต่ว่าไอตัวที่มีรูปถ่ายเนี่ยมีแล้วได้คืน
แต่ อืม
ที่มันค้างอยู่ในตู้เซฟมากค่ะที่เรามีรูปถ่ายแต่ว่าได้คืนแต่ไอตัวที่เอ่อที่หนูอะบอกคือเขาบอกว่าไม่ได้ถ่ายไว้แต่ถ้าเห็นเขาจำได้แน่นอน
อ่า
เขาบอกว่าเป็นแหวนเพชรสามกะรัตล้านกว่าบาท
ไอ้ไอ้ ลิงลิง
ครับไม่มีใบไม่มีใบ cer เลย
อืมอันนี้เดี๋ยวหนูต้องถามเขาอยู่อะค่ะว่าเป็นใบ
อ่ามันขายที่พุทธมณฑลสายสามครับ
cer ของที่ไหน
อ่าเดี๋ยวเขารู้ละมันขยะเดี๋ยวได้ให้น้องไปดูข้อมูลก่อนภาษา
ครับ
เรารู้ละรู้บ้านรู้อะไรหมดแล้ว
ก็ ก็ประสานแล้วครับประสานกับร้านแล้ว อ่ามีมีรายการที่เขารับซื้อไว้ครับเพราะบางส่วนเขาบอกว่าเขาไม่รับครับ ไม่มีครับสามตลาดไม่มีครับ
ไอ้นี่นี่น้องน้องน้องดูนี่
ค่ะค่ะ
องค์นี้มีราคาประเมินไม่ได้อ่ะแพงมาก
ค่ะ
ผู้การเชิญ
ได้คืนบอกป้าด้วยว่าเอาไปบูชาพระเป็นของป้าแล้วนะไม่ได้เป็นของ
ช่างอำเภอ
ค่ะ
โจร <laughs> โอเคไหมน้องๆ
ร้อยครับ